สวัสดีครับ ผมสังข์ ละหานทราย หลังจากที่ห่างหายจากการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับการทำเกษตรไปสองปีกว่า ที่ว่าทำเกษตรไปครั้งแรกนั้น ผมได้ลงไว้เยอะแยะ ผู้คนก็ได้เข้าไปดูมากมาย มาปีนี้สองปีแล้วนี่ ผมได้องค์ความรู้เพิ่มเติมอยู่หลายอย่าง ก็อยากจะนำมาเผยแพร่ให้แก่เพื่อนๆ ก็คือหลักๆที่ผมได้เรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือหนึ่งเรื่องของโซลาร์เซลล์ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นี้ผมใช้ในการสูบน้ำให้แสงสว่าง รถโซลาร์เซลล์เคลื่อนที่ ซึ่งอันนี้ผมคิดประยุกต์ขึ้นมาเพื่อให้ใช้ในลักษณะที่ว่าให้เข้ากับนาของผมเอง ซึ่งนาของผมเนี่ยถ้าจะใช้แบบยึดตายตัวมันไม่สะดวก เพราะว่าตามคันนามันก็เอาไปใช้ไม่ได้ ผมก็เลยคิดค้นให้เป็นรถเข็นแบบโซลาร์เซลล์ขึ้นมา ซึ่งในรถเข็นนี้เนี่ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ก็หลักๆก็คือให้แสงสว่าง สอง ใช้สูบน้ำ สาม ใช้พ่นหมอก หรือว่าใช้ล้างรถอะไรก็ได้ แล้วก็อันนี้มีข้อดีตรงที่ว่าใช้ชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าอะไรก็ได้ ก็คือเหมือนที่เราใช้ไฟบ้านทั่วไป ซึ่งอันนี้ก็ใช้ได้ดี ผมก็ลองลองใช้มาแล้วเกือบเกือบปีแล้วฮะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ก็สะดวกดี แล้วก็องค์ความรู้อันต่อมาที่ที่ผมได้ทดลองเพิ่มเติมก็คือได้ทำเกี่ยวกับเตาเผา สองร้อย ลิตร จากเหล็กทั้งเหล็ก สองร้อย ลิตร ซึ่งเป็นเตาเผาที่ว่าให้ถ่านที่มีความร้อนสูง แล้วก็ไม่เป็นสารก่อมะเร็งด้วย เพราะว่ามันให้ความร้อนในการเผาในประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย องศา ซึ่งถ่านที่ได้ก็จะรักษารูปของสิ่งที่เราเผาเข้าไป เช่นว่าเราเผาผลไม้ เผาอะไร เราใส่ไปทั้งผล มันก็ยังออกมาเป็นผลไม้อยู่ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนถ่านแค่นั้นเอง แล้วก็ปีนี้ก็ได้ทดลองเลี้ยงกุ้งฝอย กุ้งฝอยเนี่ยผมลงไปห้า ห้ากิโล ก็ปล่อยไปห้ากิโลก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ก็จะตักมาดูว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ ซึ่งโดยหลักแล้วเขาก็เลี้ยงกันประมาณสามเดือน เขาก็ตักขายกัน ซึ่งโดยหลักที่ได้ศึกษามาเขาบอกว่ากุ้งฝอยหนึ่งกิโล ก็เมื่อเลี้ยงผ่านไปสามเดือน มันก็จะออกลูกได้ประมาณสักห้าถึงเจ็ดกิโล ตอนนี้ผมก็ปล่อยไปห้า ก็ต้องคอยติดตามดูครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างที่ได้ทดลองเลี้ยงเพิ่มเติมในปีนี้ก็คือ กบกบสมุนไพร ที่เรียกว่ากบสมุนไพรนี้เพราะว่า ในบ่อกบผมเนี่ยผมจะปลูกตะไคร้ ปลูกผักขยง ปลูกพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นปลูกตะไคร้ใบเตยอะไรเงี้ยไว้ในแปลง เพราะว่าในเวลากลางวันเนี่ยกบก็จะไปสปาตัวเองใต้ใบตะไคร้ใบเตยพวกเนี้ยจะทำให้ตัวมีผิวเหลือง นิ้วเรียวยาวแล้วก็รสชาติ กลิ่นเครื่องเทศเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในผิวของกบด้วยจะทำให้กบไม่คาว
ถึงใส่ตัวตาย
ก็ลงไว้ห้าร้อยตัวครับ สำหรับการเลี้ยงปลาในปีนี้ ก็เนื่องจากเวลาผมเนี่ย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่โคราชเนี่ยเวลาก็น้อยลดลงไปมาก ทุนเวลาผมหายไปเยอะ ผมก็ไม่ได้เลี้ยงปลาดุกครับปีนี้ได้ก็ได้ได้ลงปลานิลไว้ สามพัน ตัวไว้ในบ่อ ก็ตอนนี้ก็ได้สักสองนิ้วโอกาสแล้วฮะลงไว้ เพราะฉะนั้นนี่ปลาดุกปีนี้อาจจะไม่ได้เห็น ข้าวก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังมีข้าวหอมนิลจักรพรรดิซึ่งเป็น พันธุ์หลักที่ผมเลือกปลูกอยู่แล้วครับมีหอมนิลจักรพรรดิมีสังหยด มีปิ่นเกษตร แล้วก็ ลืมหัวอ่านี่นะครับพันธุ์ข้าวปีนี้ ซึ่งปีนี้ก็ ดำช้ากว่าปีที่แล้วเมื่อว่าน้ำเพิ่งมา คนอื่นนี่เขาได้เกี่ยวกันหมดแล้วของผมนี่ยังไม่ตั้งท้องเลย ก็คอยดูต่อไปว่าจะเจอปัญหา นกหรือว่าแมลงศัตรูพืชจะมาลุมที่นาผมที่เดียวหรือเปล่าเพราะว่า ส่วนแบ่ง กระจายของพวกศัตรูพืชเนี่ยไม่ไม่มีละคนอื่นเขาเกี่ยวหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าถ้าคิดว่าไอ้หนึ่งไร่นะคือแนวออกแบบเองแล้วก็จะเดาว่า
ราคาพอๆกันเลย
หลักๆคือได้จากปลา
ได้ได้จากปลาครับก็คือหลักๆเพราะว่า อย่างอาจารย์ผมเขาก็ว่าอย่างอย่างข้าวปีนี้ครับท่าน ข้าวปีนี้ถูกมากอย่างผมไปเห็นเขาขายห้าบาทหกบาทเนี่ย
ก่อนนี้ตรงนี้มันคือแปลงนาทั้งหมดเลยใช่ไหม
คือแปลงนาครับตอนนี้คือเป็นเป็นแปลงนาของพ่อพ่อก็หว่าน เหมือนฝั่งรถที่มันล้มๆอ่ะพ่อเขาก็หว่านตามปกติ
เราได้มาปรับปรุงพื้นที่อะไรไหม
เราก็เลยดำ
ก็มี ปรับให้มันเสมอไปเที่ยวมันจะเอียงมาก
อืม
นี่ก็ปรับสามรอบก็ยังไม่เสมอสักรอบเลย
อืม
ยิ่งปรับมันก็เหมือนว่า ขูดหน้าดินออกไปทำคันนาบ้างทำปรับมาทางนี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวข้าวที่เหลืองๆครับคือเราขูดหน้าดินออกไปปรับให้เสมอกัน
อืมมันไม่มีปุ๋ย
ใช่ครับเพราะว่าปีแรกนี่เอียงเอียงห่างกันเป็นเกือบศอกครับ ก็คือฝั่งนี้จะลุ่มฝั่งนี้จะโนนไปเลย
อืมฤดูหนึ่ง
น้ำไม่ถึง
น้ำไม่ไป
น้ำไม่ถึงหญ้าก็จะขึ้นข้าวก็จะเหลือง อันนี้คือปัญหาของการปรับพื้นที่ไม่เสมอกัน
อืม
ปีแรกปีแรกมันก็ได้อยู่ปีแรกมันก็หักแล้วก็ได้อยู่แสนนิดๆครับ ปีแรกนะเฉพาะปีแรกที่ได้
ต้องต้องบันทึกนะ
แต่หลังจากนั้นไม่ได้เพราะว่าเวลาน้อยใช่
บันทึกต้นทุนบันทึก มัน กำไรขาดทุน
ครับ ปีที่สองไม่ไม่ได้ เพราะว่าได้แค่ข้าวอย่างเดียวเลยปีที่สอง
อือฮึ
ปลาก็ลงได้ตัวแค่นั้นนี่ก็จับแล้ว ปลาได้แค่เท่าไหร่กี่หมื่นสองหมื่นกว่า
นี่ก็เหมือนกับไรนาสวนผสม
ครับ
ไรนาสวนผสม
มันเป็นโครงการต่อยอดจาก เลี้ยงปลาในนาข้าว
อือฮึอือ
เพียงแต่ว่าเราขุดร่องนา
อือฮึ
เราเกี่ยวข้าวเราไม่ต้องจับปลา
อือฮึ
เราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็รดน้ำลงแล้วก็ให้ปลาอยู่ในนี้ได้
ปลาก็อยู่ในร่อง
แล้วก็ถ้าเกี่ยวเสร็จก็เอาน้ำเข้าเลี้ยงต่อได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าปลาอย่างอย่างปลานิลเนี่ยมันมันเลี้ยงนานเนาะกว่าจะโตมันเจ็ดเดือน
อืม
เจ็ดเดือนแปดเดือนกว่าจะได้ตัวละขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวด้วยจับปลาด้วยปลาก็ได้เหมือนที่ผมว่าเนี่ยมันสามนิ้วครับ ยังโตไม่ทัน แต่ถ้าปลาดุกอะได้แต่ถ้าเราเลี้ยงปลาดุกอะก็คือ ก็ปลาดุกมันก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนมันก็จะได้
แต่มันก็ต้นทุนก็สูงไง
ต้นทุนสูงก็โอเคว่ามันซื้อถ้าถ้าเราเลี้ยงแบบดั้งเดิมคือเราถ้าทำซื้ออาหารเม็ดมาหว่านเนี่ยสูงแน่ครับ
ใช่เพราะมันเป็นหัวอาหาร
อือฮึ
อันนี้เราเสริมใช่ไหม
แต่ถ้าสูตรของผมคือมันมันทำเองก็ลดลงจากที่เราซื้อประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของของค่าอาหารที่เราซื้อครับ
อืม
เขาใช้หญ้า
หญ้าเนเปีย
เขาใช้หญ้า
อืม
อ่าฮะ
ในการทำอาหาร
หญ้าเนเปียหมักกับจุลินทรีย์
เนเปียที่เลี้ยงวัวนี่นะ
แล้วก็ ใช่ครับที่เห็นอยู่ฝั่งโน้นนะครับเป็นหญ้าเนเปีย
อืมอืมใหญ่ใหญ่
ครับเอามาสับสับสับแล้วก็หมัก ก็คือ
ผักตบชวาเนี่ยมันกินไหม
บางคน อืมไม่ไม่ไม่กินครับ
น่ะ
ถ้าอย่าง อย่างอย่างคนที่มีพื้นที่น้อยนะอยากจะว่าทำยังไงจะไม่ต้องไปซื้อข้าวเรื่อยมากินก็ก็นี่ปลูกแค่นี้ก็ได้กินนะ
อืม
ในหนึ่งรอบนะรอบชนรอบได้อยู่แล้วครับ
อยู่ได้ทั้งปี
ได้ไหม
อืม
ได้ครับ
อยู่กันสองคนนี่ได้เหรอ
ได้ครับก็คือรอบชนรอบอยู่แล้วแล้วก็พวกพืช
รอบชนรอบนี่คือกี่เดือน
ก็ข้าวข้าวผมเนี่ย
เจ้าปลูกสองครั้งหรือเปล่า
ข้าวผมเนี่ย ปลูกสี่เดือน
โอเค
ถ้ามีน้ำเพียงพอนะมันปลูกได้ทั้งปีข้าวนี้
อืม
ไม่เกี่ยวกับแสงน้อยแสงมากเป็นข้าวที่ไม่ไวแสงอยู่แล้ว
อืม
อืม
สาม คือมันร้อยวันร้อยถึงร้อยยี่สิบวัน
อืมฮึ
ปลูกได้อยู่แล้วครับ
นี่คือคือมะลิมะลินิน
คือ อ่าหอมนิลจักรพรรดิครับ
ออมนินจักรพรรดิ
ใช่ครับ
วันดีวันดี
เนี่ยคนดูแลระหว่างระหว่างผมไม่อยู่ให้น้องดูแล
นอนอยู่นี่เหรอ คนดูแลตัวจริงเหรอ
น้องเขาตามจริงน้องเขามีความรู้เยอะกว่าผมเขาไปเรียนทำนาห้าเดือนที่อุบลมา
อ่า
ก็ไปอยู่ทำนากับอาจารย์เสถียรเลย
อ่าเดี๋ยวอาหารเรียบๆเดี๋ยวถ่ายพวกนี้ไปไหนไหม
โซลาร์เซลล์ก็
ในลงมะละกอได้เยอะเลยนะ
ลงเยอะได้เยอะแต่ไม่
ไม่มีเวลาทำ
เวลาทำ
เราก็สนใจนะเรื่องสรรพสิ่งอะไรพวกเนี้ย
ก็คือ
เขาเรียกอะไรนะ
ทุกๆอย่างเนี่ยต้องเอาสรรพสิ่งลงไปจะมีอยู่ในนั้นก็คืออย่างทำอาหารปลาก็ต้องใช้สรรพสิ่งอย่างทำฮอร์โมน
อ่า
น้ำหมักปลาน้ำหมักพืชก็ต้องใช้สรรพสิ่งเป็นตัวตั้งต้น คือว่าไอ้สรรพสิ่งน้ำตัวเนี้ยไอ้ที่เป็นฟองๆอย่างเงี้ยน้ำมันเนี่ยมันไปอยู่ในทุก ทุกอย่างที่เราทำในนาเรา
แสดงว่า
แต่ว่ามันมันจะค่อนข้างจะจุกจิกหน่อย ถ้าคนทำแบบว่าเฮ้ยมันทำไมอะไรเงี้ยมันก็จะหงุดหงิดหน่อย
พัฒนาให้พอดอมา
คือมันละเอียด
พอดอหนึ่งพอดอสอง
ค่อนข้างจะจุกจิกในการทำ
อืม
การทหารอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ตอนนี้ที่อยู่ในราชการ เอาเฉพาะที่อยู่ในราชการตรงนี้
อ๋อครับ
หลังจากที่เขาปลดไปแล้วก็เรื่องของเขาเราไม่เราไม่ติดตามนะแต่เราจะติดตามเฉพาะในระหว่างที่เขาเป็นทหาร
เราไม่ติดตาม
อันนี้เป็น
อ๋อ
แนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ
ครับ
ท่านบอกอยากให้บุรีรัมย์ทำนำร่อง ตอนนี้ชัยพัฒนากำลังมาทำอยู่ที่
อืม
อยู่ที่ค่ายผมกำลังทำตอนนี้เขากำลังทำอยู่
อ๋อพัฒนา ครับ
พอได้ตรงนี้ท่านเอานี้เข้าไปเสริมได้นะบางทีเอ้ยเรามีปุ๋ยเรามีผักเราปลูกอะไรที่มันหนึ่งไร่หนึ่งแสนมา
ครับ
ทำอยู่ข้างโครงการเลยนะเกิดวันหนึ่งสมเด็จพระเทพเสด็จขึ้นมาแบบท่านจะได้ภาคภูมิใจว่าเอ้ยหน่วยทหารเขามีตัวอย่างต้องเยอะแยะ เริ่มแล้วตอนนี้เราเริ่มแล้วเพิ่งเริ่มเมื่อ
ครับ
เนี่ยแล้วพระเทพท่านเจอท่านแม่ทัพก็จะรับสั่งทุกครั้งว่าไปถึงไหนแล้วปลูกพืชกันปลูกผักกันอยู่ที่ในค่ายอ่ะ
<chuckles> อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องทำให้มันจริงจังนะฮะทำแล้วมันต้องใช่อ่ะ
ใช่
อืม หนึ่งคือลดต้นทุนช่วย ชาวบ้านจริงๆ
บ้านใช่ครับ
นะฮะ
เหมือนโครงการเพาะกล้า
แล้วพันธุ์ที่ออกไปนี่คือพันธุ์พระราชทานสมเด็จพระเทพหมดเลยนะ
มันมันมีน้องโดนเอาไปมากเลย
ที่ไปปลูก ไม่ใช่ เขาก็มาตาม ฮะมันเขามาตามเขามา เข้ามาดูในบุรีรัมย์เขาจะไปดูที่ที่ที่หนองโดนเขาไปดูที่ลิ่มทองแล้วตอนนี้มาพ่วงกับผมอีกที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ส่ง ของมูลนิธิจักรพันธ์เป็นสิริจักรพันธ์
ครับ
ก็ส่งอาจารย์มาอยู่กับผมเป็นเดือนแล้วเนี่ยเพื่อที่จะสอนตั้งแต่การเพาะกล้าเพาะเมล็ดพันธุ์
อ๋ออย่างของหนึ่งไร่หนึ่งแสนจุลินทรีย์สรรพสิ่งอะตอมมิกนาโนเนี่ย
เพราะอี เอ็ม ก็ต้องไปซื้อหัวเชื้อเหมือนกัน
ใช่ครับก็ซื้อเหมือนกันใช่
ถูกไหม ทุกที่มันต้องซื้อหัวเชื้อเหมือนกันเราไม่ได้ผลิตหัวเชื้อเอง
แต่
มันไม่คุ้มค่า
อีเอ็มมันเลี้ยงต่อไม่ได้
อืม
ต่างกันตรง อี เอ็ม ต้องไปซื้อมาเรื่อยๆแต่ของผมนี่ชุดเดียวก็เลี้ยงต่อขยายได้
อืมอืม อืม
ใส่ทีละสองร้อยลิตร เยอะนะครับสองร้อยลิตร
ถังสองร้อยลิตรนี่นะ
ใช่ทำปุ๋ยได้เป็นตัน
หมักเจ็ดวันก็ใช้ได้แล้วครับ
ทำปุ๋ยได้เป็นตันครับแต่แต่ละครั้ง
ทั้งปุ๋ยทั้งอาหารปลาทั้งอะไรทั้งหมดได้หมด
ใช่ครับก็คือต่อยอดได้ได้หมดเลย น้ำหมักฮอร์โมนหรือว่าแม้กระทั่งเอาไปยาฆ่าหญ้าเงี้ยก็เอาน้ำหมักตัวเนี้ยไปทำได้ตัวเนี้ยที่ตอนนี้มีคนเริ่มขายเยอะทางโคราชผมเห็นแล้วทางพิมาย
อืม
ก็เอาน้ำหมักเนี่ยไปขายเป็นน้ำหมักเรียกยาฆ่าหญ้าอินทรีย์อย่างเงี้ยเขาก็เอาไปขายกันก็คือน้ำหมักพวกนี้แหละ น้ำหมักเข้มข้น
แต่ความเข้มข้นมันสูง
เข้ม
แต่ปุ๋ย
อ่ามันใส่
ข้นสูง
ปุ๋ยเข้มข้นแล้วเกินขนาด
เข้าไปมันก็ตาย
ฮะ
นะ
ใช่ปุ๋ยเข้มข้นหญ้าก็ตาย
นะพบลองลองดูนะพบนะลองดูไหมนะ
โอ้ครับ
ลองดูแล้วก็ทำ
ครับ
ทั้งทั้งร้อยมณฑลด้วยนะ
ครับผมครับ
ลองดูกันดูว่า
ครับ
มันจะได้ถ้าสมมติว่าทางพบนะทำไอ้พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งแสนให้มันได้ เป็นรูปธรรมอ่ะนะ ผมว่ามันจะดีเลย
คือถ้าจะ
เดี๋ยวจะไปยึดแปลงของหมอที่เขาปลูก
อ่า
ยางนาใช่ไหมเขาปลูกอะไรอยู่ที่มัน
ข้าวโพด ข้าวโพดครับ
ข้าวโพดอ่ะเออไม่ได้เรื่องแล้วรู้แล้วเดี๋ยวจะไปยึดแปลงแล้วจะมาทำให้ร้อยมณฑลมันทำหนึ่งไร่หนึ่งแสนตรงนั้นอีกที่หนึ่งแล้วมันแข่งกัน
ครับ
จะกลายเป็นสองไร่สองแสนให้แข่งกัน ไม่นั้นมันไม่แข่งกัน
ใช่ครับถ้าทำแบบเชิงเดี่ยวยังไงก็เจ๊งครับตาย
ตาย ข้าวอย่างเดียวตาย
ใช่ยิ่งถ้าทำข้าวเดียวก็ตายมันสำปะหลังอย่างเดียวก็ตาย
ไม่รอด
คือต้องเนี่ยถ้าต้องมีตัวเฉลี่ยในการ หารความเสี่ยงอ่ะผมว่านะ
มันต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่
ใช่ครับ
กบกับกุ้งฝอย
ครับกบปลานิลแล้วก็กุ้งฝอยอยู่ในตะไคร่
จุดเด่นของบ่อนี้คืออะไร บ่อเลี้ยงกบ จุดเด่นของบ่อเลี้ยงกบมันนี่คืออะไร
มันอยู่กับธรรมชาติครับ
ไม่ใช่
โตไว
เห็นพืชที่ขึ้นไหม
เห็นครับ
ครับเขาปลูกทำไม ฮะ รู้ไหมว่าเขาต้องการให้ กบมันไปสปานะรู้ไหม
ครับ
รู้ไหม
ครับ
เพื่ออะไร
ให้มันผสมพันธุ์กันครับ
นี่อ่ะ ไปไหนหมดพูดนักวิชาการเอามานี่ เอาอธิบายฟังดิ แล้วทำไมกบมันเหลือง ทำไมต้องปลูกพวกนี้
อ่า
อ่ะอธิบายสิ
เพราะว่ากบสูญไพร ก็คือจะมีตะไคร้พวก
อือฮึ
กะเพราพวกใบเตยอย่างเงี้ยเวลาเวลาแดดมันร้อนๆเนี่ยกบจะอยู่ตามฝั่งใช่ไหมมันจะไปแอบอยู่ใต้ใบตะไคร้แบบเนี้ย
จะหลบ อือฮึ
แล้วก็พวกแต่พวกเนี้ยมันจะมาสปาตัวเอง จะเป็น
ตะไคร้มันจะออกกลิ่นมันจะออก
เอ่อ
อ่า
กลิ่นตะไคร้มันจะเหมือน
กลิ่น กลิ่นตะไคร้มันจะเข้ากบ
อบ
เออแล้วกบจะไม่คาว
อบผิว
อือฮึ
แล้วก็ตัวมันจะสีเหลืองเหลืองแหละ
สีเหลือง แต่ถ้าเป็นใบเตยจะทำให้เส้นสีเขียวตรงหัวเข้มขึ้น
อ่า
อืม
นี่ครับ
นี่ ถ้ามีสูตรเขานะเว้ย
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ปลูกแบบให้ต้องการให้กบมาผสมพันธุ์มึงก็
คือ อันนี้
มึงจะให้กบ
อันนี้องค์องค์ความรู้ของน้องผมเนี่ยห้าเดือนเนี่ย
ไปดูดิไปดู ไหนไอ้กบเหลืองไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่
นั่นน่ะเนี่ยมัน
อ๋อนี่เพื่อเพื่อให้มัน
เข้ามาดูเข้ามาดู ใช่ เพื่อให้ตัวกบเนี่ยมันไม่นั่น
ไม่คาว
โอ้
มันไม่คาวเข้าไป
ผิว
ลงไปแล้ว
ดูดิไป
ผิวสวย
แล้วกบมันจะเป็นสีเหลืองมันไม่ดำ
นู่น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 
ครับ
โผล่มาแล้วนู่น
กบมันจะเหลืองไม่ดำเนี่ยนี่คือเทคนิคง่ายๆ
เหลือง
กุ้งฝอยเทคนิคไงบ้างครับกุ้งฝอย
ไม่ผมเลี้ยงในกระชังครับ
มีเทคนิคไงบ้างกุ้งฝอย
กุ้งฝอยจะอาหารคือก้อนก้อนตัวเดียวนี่ฮะ
ก่อนอาหารปลาอาหารกบอันเดียวกัน
แต่คือกุ้ง กินตอนกลางคืนคือ เลี้ยงแยกไว้เพราะผมไม่อยากเพราะคือข้างนอกที่เป็นบ่อมันเป็นปลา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 นิล
ปลาจะฟาดกัน
ปลานิลกลัวปลานิลกินหมดผมใส่ไว้ในนี้
ปลานิลกินกุ้ง ตัดไว้ ก้อนปั่นอย่างนี้ก็มีสูตรเข้ามาเลย เวลานั้นเราก็
จะกินไหม
ที่พี่ปั้นใน YouTube นี่
ต้องหายไปเลยนะ
ต้องต้องเอาต้องเอากล้วยไปมัดต้องมัดกล้วย
เราก็ดูเราก็ดูแล้วว่า ว่าไม่ใช่ดินทรายแต่ว่าหาย
มันเหมือนเคลือบ